อัปเดตสกินที่รอเข้าเซิร์ฟไทย
Golden เติมเกม เติมเกม ROV HOK ถูกคุ้มเติมไม่อั้น พร้อมให้บริการ เติมเกม HOK กับ ROV กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ
สกินแรกก็จะเป็นในส่วนของซานิซึ่งทำการ collab กับ HOK นะคะ สกินนี้ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของน้องนาตาย่านะคะ น้องก็จะมาพร้อมกับลูกของนางเองก็จะประมาณนี้เลย และสกินถัดมาก็จะเป็นในส่วนของนุ่มลออย่างคิวเลน และถัดมาก็จะเป็นในส่วนสกินของซิลซึ่งสกินนี้นึกว่า collab กับการ์ตูนเบเบลดและสกินถัดมาก็จะเป็นในส่วนของอาญาเอ๋ยไม่ใช่เฮเลนะสกินนี้และสกินถัดมาเป็นในส่วนของน้องมากังก้าจ้าก็จะเป็นสกินนี้เลย และสกินถัดมาก็ได้แก่น้องจินน่าของเรานั่นเองจ้าก็จะประมาณนี้เลย และสกินถัดมาได้แก่น้องไอริของเราทีแรกไอเราก็นึกว่าทีริที่ไหนได้ไม่ใช่นะคะไอริและสกินสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของสกินยิปเนี่ยซึ่งสกินนี้ จี เอ็ม ก็บอกกันแล้วนะคะว่าได้กันยกเซิร์ฟกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายนกิจกรรมสกินผีเปรตใครที่รอสกินนี้ก็รอกันได้เลยจ้า